เธอนั้นเก่งกว่าใครคิดดีใช่ไหม โอ้เพราะเธอคนเดียว
ใจมันเบลอทำไงทศนิยมอดี You make my heart go
ปะระปะปะระปะโอ
มองตาฉันดูดีมีทศนิยมแสน easy I make your heart go
ปะระปะปะระปะโอ
เธอเธอมาบอกเลขกันไหม เธอดูว่าชอบแบบนี้
เธอเธอเธอชอบไอ้แบบนี้ โอ้
Because of you I share และทศนิยม Yeah you can move far บวกลบคูณหาร yeah
ที่เป็นแบบนี้จะให้ฉันทักกี่รอบรู้ไหมว่าเธอนั่นแหละต้องรับผิดชอบ ฉันไม่เคยเป็นงี้มาก่อน ใจมันเต้นรุนแรงไม่ผ่อนเพราะเธอทำอะไรไม่รู้ yeah
มันเริ่มจากทศนิยมวันที่เรานั้นได้เจอ
Oh baby it's 'cause of you baby
อย่าลืมตั้งจุดทศนิยมให้ตรงกัน
และอย่าลืมทบทวนโจทย์ทุกครั้งด้วยนะคะ
ขอบคุณที่รับชม